การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลค่ะ มีการจัดโครงการ The Miracle Satun ค่ะนำผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะคะ เสนอขายสินค้า รวมไปถึงการบริการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ และทางด้านผอนะคะของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูล มีความมั่นใจค่ะในศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ ว่าจะมีการดึงดูดในส่วนของนักท่องเที่ยวให้โตขึ้นได้ในทุกเดือนหลังจากนี้ค่ะ ที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูล จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยมีพลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่กล่าวต้อนรับและเปิดกิจกรรม พบปะ เจรจาธุรกิจการท่องเที่ยว พร้อมด้วยนายพานุวรมิตร ผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูล รวมไปถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ นายพานุวรมิตร ผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลเผยว่าทางททท.สตูลนะคะ ได้มีการกำหนดจัดกิจกรรมพบปะเจรจาธุรกิจท่องเที่ยว ภายใต้โครงการ The Miracle Satun ในสองจังหวัด นั่นก็คือจังหวัดปัตตานีและจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อเป็นการพบปะเจรจาธุรกิจท่องเที่ยว ระหว่างผู้ประกอบการทั้งสองจังหวัด ภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้มีการคลี่คลายค่ะ
ค่ะโดยจุดเด่นของกิจกรรมนี้นะคะก็คือการนำเสนอสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวที่ได้รับมาตรฐานชา นั่นก็คือมาตรฐานในความปลอดภัยด้านสุขอนามัยสำหรับกิจการด้านการท่องเที่ยวที่จะช่วยสร้างความประทับใจหรือว่าประสบการณ์อันดี และสร้างความเชื่อมั่น ความปลอดภัยด้านสุขอนามัยให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ และกิจกรรมการท่องเที่ยวยอดนิยมจังหวัดสตูลด้วยค่ะ ทั้งเกาะหลีเป๊ะ เกาะตะรุเตา เกาะปูโหลน แล้วก็ปราสาทหินพันยอดนั่นเองค่ะ คาดการณ์ว่ากิจกรรมดังกล่าวนะคะ จะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวกลุ่มวัยทำงาน แล้วก็กลุ่ม Active Senior ค่ะ รวมถึงการเพิ่มจำนวนของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสตูล ทั้งช่องทางการซื้อบริการจากการบริการทางการท่องเที่ยว และการเดินทางมาเที่ยวด้วยตนเองค่ะ